และนี่ก็คือหุ่น Exo รุ่นใหม่ที่มีสีเหลืองคล้ายๆกับ Bumblebee ในภาพยนตร์เรื่อง Transformer และติดอาวุธ autocannon ทั้งสองข้าง สวัสดีครับ LumdouN เกมโซน คลิปนี้ LumdouN จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักหุ่นยนต์ EXOSUIT รุ่นใหม่ล่าสุดที่เข้าเกมมาแล้ว แต่ยังไม่ปลดล็อกให้เราเล่นในตอนนี้ ซึ่งเงื่อนไขในการปลดล็อกนั้นง่ายมากครับ เพียงแค่เราทำภารกิจโลก หรือว่า Major Order สำเร็จ ตัวเกมก็จะปลดล็อกหุ่นรุ่นใหม่ ให้คุณได้จับจองเป็นเจ้าของในทันทีที่ภารกิจเสร็จสิ้น และนี่คือสารจากภารกิจโลกณขณะนี้ พวกออโตมาทรอนกำลังสร้างโรงงานขนาดมหึมา บนดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าวาริเลียไฟว์มีลักษณะคล้ายๆกับดาวเทียนขวัญก่อนหน้า ถ้าหากเราสามารถปลดปล่อยดาวดวงนี้ได้ เราก็จะได้รับหุ่นยนต์ Exo รุ่น สี่สิบเก้า ที่ติดอาวุธเป็น autocannon ที่แขนทั้งสองข้าง โดยข้อความดังกล่าวได้ถูกส่งตรงไปถึงเหล่า Helldiver ทั่วทั้งกาแล็กติก LumdouN ก็ขอให้เหล่า Helldivers ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บนดาวแมลง หรือบนดาวอื่นๆ ให้กลับมาประจำการที่สถานีรบบนดาววาริเลียไฟว์ของพวกออโตมาทรอนโดยด่วน บุกมันเข้าไป โจมตีมันเข้าไป จงทำภารกิจโลกให้สำเร็จลุล่วงโดยไว เพื่อที่เราจะได้รับหุ่นรุ่นใหม่ มาใช้ต่อกรกับพวกเอเลี่ยนทุกสายพันธุ์ในอนาคต และเพื่อเป็นการเตรียมตัวขี่หุ่นตัวนี้ เรามาดูความสามารถของมันแบบคร่าวๆ จากคลิปข้อมูลที่หลุดมากันดีกว่าครับ จากสถิติของช่อง LumdouN เกมโซน ผู้ชมกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามารับชม แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ให้ LumdouN ก็บอกตามตรงเลยนะครับว่า LumdouN เนี่ยแอบไปร้องไห้ทั้งคืนนะครับสะอื้นยันเช้า ขนาดตื่นยังมีน้ำตา ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้ LumdouN ก็อย่าลืมจับนิ้วยาวๆใหญ่ๆมาพาดปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ให้ LumdouN ด้วยนะครับ ยานที่มาส่งหุ่นจะทำการยิงใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในบริเวณนั้น หุ่นสามารถเรียกได้ สอง ครั้ง และมี cooldown หกร้อย วินาที หุ่นมี damage ที่รุนแรงมาก สามารถยิงเจาะเกราะได้ทุกประเภท และเมื่อปะทะกับศัตรูจะเกิดการระเบิดที่ทำ damage ขึ้นอีก หุ่นตัวนี้จะติดอาวุธ autocannon ทั้งสองข้าง แต่ละข้างจะมีกระสุนข้างละ เจ็ดสิบห้า นัด เรียกได้เลยนะครับว่าหุ่นตัวนี้สามารถยิงศัตรูได้เกือบทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กๆไปจนถึง heavy สามารถรับจบได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าหากหุ่นตัวนี้ได้เปิดใช้จริงแล้ว หุ่นมันจะบางเหมือนกับหุ่น Exo รุ่นก่อนหน้าหรือเปล่า และเดี๋ยวเรามาดูการทำ damage ของเจ้าหุ่นตัวนี้กันครับว่าเวลายิงใส่ศัตรูแต่ละประเภทเนี่ยทำได้ดีแค่ไหน
Permanent hive structure destroyed.
Located. North.
Bots, southwest. Bot, south. Cancel that. Heavy, northeast, on my position. Heavy, north, close. Marking location, north, heavy, northwest, close.
Extraction is available.
Found something! How do you like the taste of freedom?
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากเห็นความโหดของหุ่นตัวนี้แล้ว เริ่มอยากขี่มันขึ้นมากันบ้างหรือยัง ถ้าเริ่มอยากขี่ขึ้นมาแล้ว ก็อย่าลืมหยิบหมวกและผ้าคลุมของคุณเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้กันนะครับ ส่วนตอนนี้ LumdouN ก็คงต้องขอตัวลาไปประจำการบนดาววาริเลีย ไฟว์ ก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ